สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องอ้วนกับพี่อ้วนครัวเตาฟืนคือเก่าเด้อค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ กับแกงคั่วเนื้อแซ่บๆลุยข้าวเหนียวกับติ๊บบักใหญ่คือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วจกข้าวให้พี่อ้วนก่อนเนาะ เอ้า กินซ้ำนั่นล่ะก็ไปเลี้ยงน้องเอาบ่แม่นไปเฮ็ดงาน
ซ้อนนะ ซ้อนพริกแกงเอาซ้อนยาวมา
มา เอ้า เอาเฮ็ดเอาซดน้ำก่อนเนาะ มึงลูกโดดพี่น้องจ๊ะ อืม
บ่เอียงหรอกวะ
ทำแรกแหกมันอืม
จัดให้น้องอ้วนก่อน
อ้วนหิวล่ะ แตงปลูกเองจ้ะ มีอยู่สามหน่วย อันนี้ก็อยากโซ่น้ำเขา
ไม่กินอะไรแล้วแมง
อ่อนดี อ่อนดีฮะ
แจกอะไรสิจ๊ะ
อืมปลอดสารพิษผักหลายๆใส่ผักชีผักชีลาวกับต้นหอมจ้ะพี่น้องพี่อ้วนแล้วสดมาทำนั้นยิบสอนมาเถอะบอกยีมาพริกไทยอยู่อืมอืมขมจักหน่อย
รอก็
อ่าแมงวันเนี่ย
ใส่บ่
ใส่ใส่ใส่ไปเลย
ผักขมก็เหยาะไปพี่น้อง
อืม เนื้อเศษอ่ะมันจะมีมันเวลาเขาแกงมันแสบนะพี่น้องอืมขมอำลำ กินแบบลูกทุ่ง จำน้ำแช่ไว้ น้ำนวลที่เขาไม่เขาแซ่บเลยพี่น้อง
กินไปเลย
อืม
ฮ้อนจังมือเนี่ย
ข้าวอยู่เขา มันมีแดดไม่ค่อยออกแล้วพี่น้อง คึมๆ เอาคือเฮ็ดที่ออกค่ะเฮ็ดยังเฮือกหนาเนี่ย เฮ็ดเชื่อม อืมแบบ กินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ยุบคำใหญ่ๆกินแบบลูกทุ่งใส่มือ บ่ต้องมีหยังมากมายเฮากินเองเฮาบ่ได้ไปกินในร้านอาหารเนาะพี่น้อง อืม อืมเอาเบิดก็บ่บอก
แซ่บๆทำกันเด้อพี่น้อง สดฮ้อนๆมีแหงยาวๆ
อืม
สุดยอด กินหลาย
มักแตงอ่อนอ่อนหวาน
ๆนึก
อืม
ดูสิมันเถอะ
มัน เหลืองแดด ทำยังไง ถ้าน้องอ้วนกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ปั่นข้าวจะเต็มกำมือใหญ่ๆ
กินข้าวมื้อแลงพาไปเบิ่งหมอลำ
อืมมื้อแลงไปเบิ่งหมอลำพี่น้อง โดนเติบแล้วบ่ได้บ่ได้ ไปเบิ่งหมอลำ หลายปีแล้วพี่น้อง น้ำนัวเบิดก่อน เออเออลูกโดดพี่น้องเอ้ยสองหน่วยบักไงสี่ปางงางอยู่เอ้า
คือเบิดสองอันหรือ
อืม อืม บักพริกกำลัง ติดลูก หลายหลายพี่น้องว่าหันออกดอกให้ยันลมมันมาเฮ็ดอยู่เนาะย่านดอกเพิ่น เอิ่นถูลง จะหักติดลูกหลายแล้ว
ใส่ขี้เพี้ยเด็ก
อืม อันนี้ก็แซ่บละ เฮ็ดกระปั่นเขาก็ พี่น้องสิย่าน ข้างบ้านพี่น้องฝนตกบ่ค่ะ เพราะว่าพายุเข้า อยู่ทางหมองเอ้ยเลยหมอง ของหมองพักของอ้วนไปนี่ลมแห้งเพราะว่า อีกหมู่บ้านหนึงอะค่ะ เขา ย่านจะโตพักกันพังอยู่ บอกเลยไหมล่ะ มา <coughs> ว่า ทำเขา
น้องอ้วนเว้าเก่งให้น้องอ้วนเว้าให้
ก็ปากประเดกเวะเอาเป็นน้องอ้วนนี่ล่ะ
ให้น้องอ้วนเว้าหลายๆข่อยได้ญาติกินให้เบิด
มึง รูปมือเขาท้องน้องอ้วนนะเว้าหลายหลาย ไม่ใช่อ้วนไปกว่านี้ โอ้ผีพี่น้อง เนื้อเน้นๆข้าวกินกันเนาะหนึ่งเฮีย
แซ่บ
อืม
บอกคำอื่นบ่ได้
เนื้อ เนื้อมันบ่หยาบพี่น้อง
อืม
เฮ็ดแป๊บเดียวก็ได้กิน สงสัยงัวเพิ่นอ่อน ทั้งงัวแก่ก็สิเหนียวอยู่ <laughs> บ่
ซื้อมาจากลพบุรี ซื้อเนื้อมาจากลพบุรี เพราะว่าพี่ พี่ชายไปขับรถ ไปขับรถส่งผักที่กรุงเทพเขาเลยแวะซื้อมาให้
สด เสียลาพี่น้อง
แซ่บ
อืม เสียลาพี่น้องไปกับ แกงคั่วเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องอ้วนกับพี่อ้วนเป็นกำลังใจให้กับครัวเตาฟืนไปโดนๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ